สวัสดีครับน้องๆครับสำหรับ topic ที่ สามสิบ นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับนะครับโจทย์การลดราคาสินค้าเนาะซึ่งโจทย์การลดราคาสินค้าเนี่ยก็จะเป็นโจทย์คล้ายๆกับ topic ก่อนหน้านี้ก็คือกำไรขาดนะครับขาดทุนซึ่งเป็น topic ที่แนวโจทย์ที่ข้อสอบเข้าม .หนึ่ง เนี่ยนิยมออกเช่นเดียวกันนะครับจะมี concept อย่างไรที่น้องควรทราบเราลองไปดูกันครับโจทย์การลดราคาสินค้านะอันดับแรกเลยนะครับน้องจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้การลดราคาสินค้าตรงเนี้ยนะครับโดยความหมายของมันเนี่ยนะครับนั่นก็คืออะไรความหมายของมันก็คือนะครับราคานะครับขายจริงๆเนี่ย นะครับจะต้องนะครับจะต้องนะ น้อยกว่า ราคาครับที่ ติดป้ายไว้ โอเคไหมคือราคาที่เราขายกันจริงๆเนี่ยนะครับจะต้องน้อยกว่าราคาที่ติดป้ายไว้มันคือมีการลดราคานั่นเองถูกปะดังนั้นเนี่ยน้องก็เลยต้องเข้าใจ concept ของตัวการลดราคาก่อนนะครับว่านะฮะ ราคาขายจริงๆนะพี่เขียนนะราคาขายจริง มันจะต้องเท่ากับราคาที่ติดไว้ ราคาที่เราติดไว้ที่สินค้าเนี่ยลบออกจากราคาที่ ลดครับอ่าลบออกจากราคาที่เราทำไมครับลดอ่ะนี่คือ concept ที่น้องจำเป็นจะต้องรู้เนาะนะครับเกี่ยวกับการลดราคาสินค้าครับลดราคาสินค้านะนั่นคือราคาที่ขายจริงนะครับจะเท่ากับราคาที่เราติดป้ายไว้ลบออกด้วยราคาที่เราลดให้โอเคไหมอ่ะลองมาดูตัวอย่างนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นพี่มีตัวอย่างตัวอย่างนี้เนาะนะครับอ่ะลองมาดูกันเขาบอกว่าเช่นนะครับราคาร้านค้าเนี่ยติดราคามือถือไว้ แปดพัน บาทโอเคป่ะแต่ถ้าเราซื้อเงินสดเนี่ยเขาจะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จงหาราคามือถือเมื่อเราซื้อเงินเลยครับเงินสดอ่ะพี่มีคำแนะนำอย่างนี้ครับน้องครับคือพี่ชอบใช้หลักการแบ่งออกเป็นสี่ช่องแบบนี้ พี่ไม่รู้ว่าน้องเคยเรียนแบบนี้ไหมเนาะอ่ะแต่พี่นิยมใช้แบบนี้แล้วกันนะครับนะอ่ะสิ่งที่น้องพึงจะต้องรู้ก่อนนะครับนั่นคือ ฝั่งซ้ายมือน้องเนี่ยคือฝั่งนี้ นะครับพี่จะเขียนแทนด้วยนะครับราคาที่ติดไว้เห็นไหม เนี่ยพี่จะเขียนแทนด้วยราคา ที่ติดไว้ ขอติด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 อ่ะแป๊บนึงนะ ราคาที่ติดไว้อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ตามพี่ทันไหมโอเคนะฮะในขณะที่นะครับฝั่งขวามือน้องตรงนี้นะครับพี่จะเรียกว่าราคาขายจริงนะ ที่จะเรียกว่าราคาที่เราขายจริงๆโอเคป่ะ งั้นตอนนี้ถ้าน้องลองมองจากข้อมูลของโจทย์นะครับสังเกตนะโจทย์บอกว่าโจทย์มีการลดราคาให้เท่าไหร่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเฮ้ยถ้าราคาที่ติดไว้นะหนึ่งร้อยบาทสมมุตินะราคาที่ติดไว้หนึ่งร้อยบาท ถ้าเรามีการลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เขาลดนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าราคาขายจริงๆเราจะขายเพียงแค่กี่บาทครับเก้าสิบห้าบาทมองง่ายๆโอเคป่ะนะครับเหมือนประมาณว่าติดไว้ร้อยบาทลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือลดให้ห้าละห้าบาทโอเคป่ะนะครับแสดงว่าราคาขายจริงก็คือเก้าสิบห้าบาทเฮ้ยทำไมพี่เทียบร้อยบาทล่ะนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันคือเทียบหนึ่งละหนึ่งร้อยงั้นการเทียบหนึ่งร้อยก็จะดูค่อนข้างง่ายหน่อยเห็นไหมฮะงั้นคราวนี้ถ้าน้องสังเกตครับราคามือถือเขาติดไว้เท่าไหร่ล่ะ แปดพัน บาทจริงไหมเออราคามือถือเนี่ยเขาติดไว้ แปดพัน บาท เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากจะรู้ว่าราคาขายจริงๆหลังจากที่เราลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นเท่าไหร่นะน้องก็ใช้หลักการเทียบบัญญัติยางไงนะครับก็คือน้องก็แค่เอา แปดพัน เนี่ยไขว้ขึ้นไปคูณ เก้าสิบห้า โอเคไหม และน้องก็แค่เอาหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยตกลงมาหารอีกทีนึงโอเคไหมฮะมันก็เลยจะได้ออกมาเป็นแบบนี้คือว่า แปดพัน คูณ เก้าสิบห้า แล้วก็หารด้วยหนึ่งเลยครับหนึ่งร้อยฮะ โอเคไหมปรมาจารย์ซือแปะกล่าวไว้ว่ายากสุดคณิตศาสตร์คิดอะไรได้คิดเลขงั้นน้องดูนะฮะถ้าพี่เอาศูนย์สองตัวตัดกันตรงนี้ น้องก็จะเหลือแค่แปดสิบ คูณกับเก้าเลยครับเก้าสิบห้าโอเคไหมนะครับซึ่งถ้าน้องเอาแปดสิบคูณกับเก้าสิบห้าโอเคปะสุดท้ายท้ายสุดนะน้องลองไปคิดเลขดูนะครับมันจะได้ออกมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย บาทครับ เจ็ดพันหกร้อย บาทครับนั่นหมายความว่าถ้าน้องซื้อเนี่ยมือถือเครื่องนี้ด้วยเงินสดนะครับน้องจะได้ลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นราคาที่น้องเนี่ยจะซื้อจริงๆเนี่ยหรือที่ร้านค้าขายน้องจริงๆก็คือ เจ็ดพันหกร้อย บาทนั่นเองครับและนี่แหละครับคือหลักการเกี่ยวกับโจทย์ลดราคาสินค้านะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องที่เตรียมตัวสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับเดี๋ยวพบกัน topic หน้าครับ topic ที่สามสิบเอ็ดจะเป็นอะไรคอยติดตามครับ